วันนี้เราก็จะมาดองเหล้า สละเนาะ ระกำใช่ไหม <laughs> สี นี่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสละนะคะ สละที่มีรสชาติเอาระกำ <laughs> พูดไม่เคยถูกเลยสละกับระกำสละจะหวานค่ะระกำจะเปรี้ยวนะคะ นี่เลยตัวนี้เป็นลูกระกำเปรี้ยวๆทั้งหมดกี่กิโลนะ3 กิโลกรัมค่ะ และเราก็ใช้โถขนาด 5,200 ลิตร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 5,200 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ อันดับแรกเลยค่ะ เราใช้เอาโถไปทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์หรือเหล้าเรานี่แหละค่ะ เช็ดเข้าไป เช็ดทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราต้มแล้วเนี่ย เราก็ใช้แอลกอฮอล์หรือเหล้าเรานี่แหละค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วเนาะ แล้วก็อันดับต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ระกำเปรี้ยวสุดชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ไว้ชั้นแรก ไม่ได้ ไว้ชั้นแรกนะคะ แล้วก็เราโรย น้ำตาลกรวด ไป 1 ชั้นสลับกันไปนะคะ สลับกันไป กันไป ชึบ แล้วเราก็ใส่ สลับกันไปอีก1ชั้น ตัวนี้ก็คือพอแกะแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งก่อนนะคะ เราก็ถึงจะเอามาทำการดองกัน ดีไหม อันนี้เป็นชั้นที่2 เราก็จะใช้น้ำตาลกรวดค่ะ ลงไปอีก1ชั้น สลับกันไปเนาะ ในอัตราส่วนตัวนี้เราใช้ระกำสละอยู่เรื่อยเลย เราใช้ระกำ1กิโลต่อน้ำตาล1กิโลเหมือนกันนะคะ นี่ชั้นที่2 เรียงลงไปเลยค่ะ เป็นชั้นๆไป โอเค แล้วก็แต่แนะนำว่าชั้นบนสุดนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นน้ำตาลเนาะ ยังไงก็ต้องเป็นน้ำตาลนะคะ อยู่บนสุดนะคะ เราจะหาตัว เรียงดีๆก่อนเนาะ ได้หาที่ลงให้น้ำตาลค่ะ และชั้นบนสุดนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำตาลจ้า นี่เลย และเหล้าที่ใช้นะคะ ก็ต้องเป็นสุรา 40 ดีกรีเนาะค่ะ แนะนำว่าเป็นสุรา 40 ดีกรีก็จะดี แต่ว่าในคลิปนี้แม่ก็เอาเหยี่ยวเงินนะคะ เหยี่ยวเงินแม่ก็ไปซื้อในร้านขายส่งมาราคา 140 บาท ราคาแต่ละร้านอาจจะแตกต่างกันแล้วแต่ ร้านเนาะ แล้วแต่แหล่งซื้อเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ใช้ไม่หมดเนาะ โหลนี้ 5,200 มิล น่าจะใช้เหล้าอยู่ประมาณ 4 ขวด แต่ว่าใช้ ระกำไม่หมดนะคะ ระกำน่าจะเหลืออยู่ประมาณ โลนะ โอเค มา พอเราเรียงกันเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เหล้าลงไปเลยค่ะ อันนี้เหยี่ยวเงินค่ะ เหยี่ยวเงินเป็นเหล้าขาว 40 นะคะ ราคาอยู่ 140 บาท ขนาด 75 m 750 เอง จำได้ว่าขวดหนึ่งมันอยู่ที่ 70 ml เอง 70 ml ได้แค่นี้เองอะ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้ใช้โถนึ่งให้สะอาด เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เรียงระกำของเรานะคะ ให้เป็นชั้นๆไปเนาะ สลับกับน้ำตาลกรวดค่ะ อันนี้ 2 ขวดก็ยัง เกือบครึ่ง <laughs> สงสัยจะ